อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาพุทธปัญญาอาฮา อาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่าเขาเอง วันนี้มา สง่างามมาก เฮ้ย แกจะตายหาเสือกมาขี่เป็ด จ้าเอ๋ตัวเองเขาอาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่าวันนี้มาพบกันในคลิปธรรมะก็พอดี ลูกหลานมันไม่อยู่ปู่เลยแซงคิว ผมไม่เคยขี่ม้า เทพมาก็กุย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 ขี่เป็ด วันนี้ขี่เป็ดเล่น ท่านผู้เจริญครับ ก็ล้อเล่นนะครับผมก็แก่ควายควายกะโหลกกะลาไม่รู้จะทำอะไรก็ทำคลิปธรรมะ โอ้สถานที่สวยงามมากนะครับผมอ่า แล้วก็นะเท่ๆก่อน อ่านี่ หล่อนะไม่ธรรมดานะ ดูรอยยิ้มดิ <laughs> รอยเล่นเลย ท่านผู้เจริญครับ วันนี้กระผมอาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่าก็จะมาพูดธรรมะให้ท่านฟังสักเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญญาที่ท่านควรจะรับทราบเอาไว้นะครับผมก็เลยมาตรงนี้นี่เท่มากนี่ตรงนี้เขาเรียกอะไรเดินเล่นก่อน มันเป็นที่เล่นของของเด็กๆเขาปู่ก็อยากเล่นด้วย ปู่ก็เดินไปรอบๆก่อนนะครับเอ้วันนี้จะพูดเรื่องอะไรเขาวนไปรอบนึงก่อนอ้าวเดินวนเลยอย่างนี้เออเขามีอะไรบ้าง โอ้โหเยอะแยะมากมายกระโดดกระเดก กระเด้งดึงหลังโอ้โหเล่นไม่ได้ อันตราย แต่กระเด้งกระเด้า <laughs> เอาละครับกล้องอยู่ฝั่งนี้ผมเดินฝั่งโน้นแล้วภาพสวยมากถ่ายคนละฝั่งอ้าวเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นอ่าฮ่ากล้องเดินไปทางนู้น กล้องเดินไปทางขวามือผมเดินมาทางนี้อ่าฮ่า อ่าฮ่า อาจารย์ <laughs> เจ๊ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์เอ๋ เฮ้ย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 อะไรกันแน่ เอ๊ป้าละม่อมป้าน้อยป้าแช่มแกบอกอืมอิตาเมฆมรกตดำเกิงเนี่ยนะ พูดมากลีลาเยอะ ไม่ได้พูดทำไมฟังเลยแค่อยากโชว์ความหล่อไม่รู้สิกระเด้งดึงดังดึงดังดึงดังนมเด้งดึงดึง ดึงดึงโอ้โหอ้าวเอามาตรงนี้หน่อยอ่า โอ้ นี่ไม่ลื่นมาดูไม่ลื่น โอ้โห อ้าม อย่างนี้อ่า ไม่เรียกว่าแก่ไหมไม่ใช่เด็กโตนะเขาเรียกแก่เป็นควายแก่ แม่รองเท้าสวยนะ ขอควายแก่เล่นไม่เล่นนะเล่นโอ้โหเฮ้ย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  ท่ายังไม่ดี โอ้ยเหนื่อย เป็นไงฮ่าฮ่านี่ดูก่อนเอาเอามานี่ก่อนโอ้ เอาหัวเรื่องก่อนหัวเรื่องก่อนหัวเรื่องหัวเรื่องหัวเรื่องก่อน อ้ามนี่ หัวข้อธรรมะวันนี้ก็คือ ความไม่มีและไม่ได้ใดๆจะไม่เกิดกับพระอรหันต์และผู้ปรารถนานิพพานในชาตินี้จงฟังเพื่อบรรลุอรหันต์ท่านผู้เจริญครับ คลิปวันนี้ดีมากนะครับผม แต่ก่อนอื่นเขาบอกแสงสีมันดีดูก่อนนะตัวนี้มาใหม่นี่ เอ่อหมี หมีมันขี่ม้านะหมีขี่ม้านี่มันขี่ม้าเล่นโปโลเดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าหมีมันเออหมีมันทำอย่างว่าอย่างว่ากับม้าไม่ใช่หมีมันขี่ม้า หมีใหญ่เด้งเด้งดูนะ ดึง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  ดึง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 เอวครอบ <laughs> ขอช่วยคนเก่งหน่อย <laughs> อีกเลย <laughs> กางเกงจะหลุดแล้วมันเป็นข้าวแล้วเท่าไหร่ เด้งดึงเลยอ่าฮ่า เท่ไหมคุณเจริญอันนี้อันนี้มาใหม่นะเท่มากเราตรงนี้หน่อย อ่าอันนี้นะมาใหม่ไอ้รองเท้าอ้อมเท่มากนะนี่ ดูไลฟ์ไว้ก่อน เป็นไง เอ๊ะนี่จะมาถ่ายคลิปหรือไปยืนโชว์อ่ะเท่มาก อ่าฮ่าดูเยี่ยงกัน ใช่ไหม ใช่ไหมนี่เสียเวลาพอสมควรกับการดูลีลาเหล่านี้เออลูกหลานจะมาเล่นก็ว้าวมาแล้วมีคู่แข่งลุงปูลบก่อน อ่าท่านผู้เจริญครับ ก็เสียเวลาเพื่อเจอไปกับเอ่อรองเท้าแล้วก็นมเด้งดึงกับนี่เอามาแม่ส่องใกล้หน่อยสิ ดูหมีนะใช่ไหมอืม เออนี่หมีขี่ม้าเล่นโปโลนะตัวใหญ่นะอันนี้คุณนายถูกสองตัว นะแกเลยซื้อให้นี่จะซื้อตัวนี้ได้ก็ก็ พอดีไปตลาดนัดมาผูกสองตัวงวดที่แล้วเออได้มาหกสิบ ก็ได้มาตัวหนึ่งนะเด้งดึง อ่าม้าม้านี่ม้าใหญ่นะเออไม่ใช่หมีหมีขี่ม้านะครับ เออ เหนื่อยท่านผู้เจริญ ขอปูนั่งหน่อย เอากล้องมาตรงนี้ มีอะไรครับ คืออย่างนี้ครับโอ้ ยังไม่ได้พูดธรรมะเลย มัวแต่เด้งดึงเด้งดึงอะไรก็ไม่ทราบ เออกระผมตั้งชื่อเอาไว้ว่า ความไม่มีและไม่ได้ใดๆจะไม่บังเกิดกับพระอรหันต์และผู้ที่ปรารถนาพระนิพพานในชาตินี้ ตอนแรกนะครับที่ทำไปเมื่อกี้นี้เอ่อ เพื่อความรักและเมตตากราบหนึ่งกราบสองและกราบสาม เอ่อคลิปนี้ไม่ได้สอนแต่พูดถึงการอธิษฐานจิต อยากเอ่อให้คำแนะนำสำหรับคนที่ ต้องการ บรรลุนิพพานในชาตินี้เพราะว่าเบื่อการเกิด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนป่วยคนเจ็บ นะเป็นไข้หรือท้อแท้ในชีวิตหรือสิ้นหวังหรือว่าเป็นคนปกติธรรมดาบางทีคนปกติธรรมดาก็เบื่อสังคมเบื่อการเกิดเพราะว่า ในโลกทุกวันนี้มันมีแต่เรื่องปรุงแต่งไร้สาระโกรธเกลียดรัก อิจฉาริษยากันไม่จบสิ้น ดังนั้น เกิดกี่ทีก็ต้องตายไม่ว่าจะเกิดเป็นคนหรือเทวดาต้องตายอ่าจ้าเออ๋อหรือว่าจะเดินมาทางนี้จ้าเอตัวเองฮ่าเท่มาก นะครับ อ่าไม่ว่าเกิดกี่ทีคุณก็ต้องตายดังนั้นอยากกราบด้วยความเคารพว่าขอยืนตรงนี้ก่อนนะฮะ เออเมื่อกี้เกือบหัวขมำไก่ไม่ลื่นไปทีแล้ว มันที่เด็กเล่นแต่เราก็แก่แล้วเป็นเป็นควายกระโหลกอ้าวเดี๋ยวนั่ง เมื่อกี้ขี่เป็ดใช่ไหมอันนี้ขี่ขี่ขี่อ้าวหนูหนูเล่นเลยปู่ไม่เล่นอ่ะหนูอ่ะหนูเล่นเลย ปู่ให้เดินมาเฉยเอาอย่างนี้ ปู่นั่งตรงนี้ดีกว่า หนูขี่ไปเลย คืออย่างนี้ เออบรรยากาศดี เออผมขอยืนใต้ร่มไม้ตรงนี้หน่อย นะเพราะว่า เออคนเกิดมาตรงนี้ก็มีชิงช้าก็ดีนะฮะ ขอบคุณครับที่เออเจ้าที่กองถ่ายผู้กำกับเขาบอกอาจารย์มานั่งตรงนี้ท่านผู้เจริญครับ การถ่ายทำนอกสถานที่มันเป็นเรื่องยากผมต้องเลือกที่สวยๆเพื่อถ่ายให้ได้บรรยากาศ คืออย่างนี้ สำหรับผู้ที่ เบื่อการเกิด จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ ผมอยากบอกว่า ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้นะครับว่า ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์สมเด็จองค์ปฐมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า หากข้าพเจ้าต้องถึงแก่หากข้าพเจ้าต้องถึงแก่ความตายในวันนี้ ข้าพเจ้าขอมุ่งหน้ามายังแดนพระนิพพานและไม่ต้องการเกิดต่อไป เอาใหม่นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานต้องเสพคุณนะครับพูดทุกวันทุกวัน จะอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปหรือนั่งก่อนนอนนะคุณสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็ว่าไปว่า พนมมือตั้งนะโมสามจบพูดว่าต้องพูดทุกวันนะ วันละหนึ่งครั้งก่อนนอนก็ได้ พนมมืออธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์สมเด็จองค์ปฐมและองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมว่า หากข้าพเจ้าต้องถึงแก่ความตายในวันนี้ข้าพเจ้า ขอมุ่งหน้ามายังแดนพระนิพพานเพราะไม่ต้องการเกิดต่อไป แล้วก็พูดว่านิพพานังปรังสุขขัง กราบหนึ่ง กราบสองกราบสาม นี่เป็นการฝึกเสพคุณง่ายๆเอ่อคุณจะเชื่อผมหรือไม่ก็ตามผมไม่บังคับ ก่อนที่อาจารย์แดงจะจบกิจเนี่ย ที่จริงผมบอกคุณว่า ชีวิตผมเนี่ยสุขสบายนะครับผม ยิ่งตอนเนี่ย เอ่อผมบอกเสมอว่าผมสบายกว่ามหาเศรษฐี คุณก็รู้มหาเศรษฐีเขามีทรัพย์มากขนาดไหน ว่าโดยส่วนตัวแล้วมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีสบาย แต่มหาเศรษฐีเนี่ย เขายังไม่ได้จบกิจเขาก็ห่วงทรัพย์สมบัติมากมาย ผมมีความสุขยิ่งกว่ามหาเศรษฐี ผมมีคนดูแลมีคนอยู่ แวดล้อมคอยอำนวยความสะดวกให้ผมทุกอย่าง ผมอยากได้อะไรผมก็ได้ผมไม่เคยขัดข้อง คำว่าไม่มีและไม่ได้ใดๆจะไม่เกิดกับอาจารย์ใน guitar จะไม่เกิดกับพระอรหันต์แล้วก็จะไม่เกิดกับท่านด้วย หากท่านปรารถนานิพพานในชาตินี้อย่างแรงกล้า ไม่ใช่สักแต่ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดนะเบื่อเบื่ออยากอยากไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณไม่ใช่คนป่วยนอนติดเตียงหรือคนคนสิ้นหวังในชีวิต ต่อให้คุณเป็นมหาเศรษฐีคุณเกิดชาติหน้าก็ไม่ได้แปลว่าจะจะรวยจะเป็นมหาเศรษฐีและแข็งแรงแบบนี้ คุณอาจจะเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายถึงเกิดเป็นคนก็ทุกข์แบบนี้อีกผมอยากบอกว่า ช่วยช่วยกันไปนิพพานเยอะๆเหอะ การไม่เกิดเนี่ยดีที่สุดก็คือมุ่งหน้าพระนิพพาน อย่าถามอะไรเลย นะครับเหนื่อยคิดแต่ว่าไม่เกิดก็คือเมื่อมันไม่มีเชื้อให้เกิดไม่ต้องไปถามว่าแล้วมันไปอยู่ไหนเสียเวลาไม่เกิดคือไม่เกิด ครับดังนั้นผมอยากบอกว่า ก่อนจบกิจ ผมก็ปฏิบัติแบบผมเคยเป็นอยู่แล้วผมอธิษฐานจิตทุกวันว่าผมไม่ขอเกิดผมไม่ขอเกิดไม่ขอเกิดผมขอบรรลุธรรมก็คือขอตายแล้วไม่เกิด ผมคิดแบบนี้บ่อยๆอยู่เสมอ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 จนกระทั่งในที่สุดผมก็จบกิจ แต่ไม่ได้แปลว่าไปนั่งคิดอย่างนี้อย่างเดียวแต่ที่ผมสอนทุกอธิษฐานจิตเผื่อไว้อะไรเผื่อว่า ใช้วิธีเขาเรียกว่า ตกบันไดพลอยโจร นั่นหมายถึงว่าตกบันไดพลอยโจรก็คือ ไปจบกิจไปเป็นพระอรหันต์ก่อนตายไม่จำเป็นจะต้องไปมีปัญญา รู้จิตดูจิตดูความคิดอะไรหรอกท่านผู้เจริญเอ๋ยเพียงแต่ว่า คิดแบบนี้คือไม่ต้องการเกิดต่อไปเพราะเบื่อการเกิด นะจะได้เหตุผลและก็ตามแต่นะคุณไม่ต้องไปพิจารณาเรื่องผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกก็เสียเวลา คิดว่าเมื่อไม่อยากเกิดก็คือไม่เกิดเพราะเกิดกี่ทีมันก็มันก็เป็นทุกข์ลำไป เข้าใจไหมดังนั้นวันนี้มาบอกว่า ความ ความไม่มีและไม่ได้ใดๆจะไม่บังเกิดกับพระอรหันต์และจะไม่บังเกิดกับผู้ที่ปรารถนานิพพานในชาตินี้ พอเราคิดแบบนี้ปุ๊บ โล่งเลย ความสุขความทุกข์ มันจะค่อยจางหายไปเองหากเราอยากมีความสุขมันจะมีความทุกข์ตามมาเพราะคุณไม่อยากทุกข์มันยิ่งเครียดเพราะว่าหนึ่ง อยากบอกเลยว่าไอ้ความสุขความทุกข์เป็นเรื่องในความคิดปรุงแต่งเป็นเรื่องของเชื่อไปตามภาษาสมมติ คลิปนี้ผมไม่ได้สอนคุณเป็นแต่เพียงว่า อ้าวเดินมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับไปตุ๊กตาหน่อยกล้องนี้เดี๋ยว อืม ผมจะตรงนี้นะครับกล้องอย่างนี้อ่า ผมจะจบแล้วผมขอไปขี่เป็ดหน่อยนะครับ อ่าดีไหม กล้องเดินไปรุ่นถ่ายมานี่ดีไหมฮะ เดินอ้อมไปอืมแล้วผมยืนตรงนี้ นะฮะ ได้ไหม เอาได้นะฮะงั้นกล้องมาอยู่ตรงนู้นจะได้ไม่เจอคน เอ่อท่านผู้เจริญครับกล้องถอยหลังไปหน่อยแล้วครับเดี๋ยวจะได้ผมจะได้อยู่ตรงม้าตรงนี้ เอ่อผมอยากบอกท่านว่าการอธิษฐานจิตแบบนี้ ต้องทำทุกวันและเสพคุ้นให้เคย นะครับทุกวันนี้ผมอยู่แบบ สบายกว่ามหาเศรษฐีผมไม่เคยมีความขัดข้อง ไม่เคยมีความติดข้องใดทั้งสิ้นหากท่านเอง อธิษฐานจิตแบบผมทุกวันทุกวันต้องตั้งใจอย่างจริงว่าตายแล้วไม่ขอเกิดอย่าไปหลอกตัวเองคลิปนี้ไม่ได้สอนอะไรเป็นแต่เพียงให้แนวคิด ให้เกิดความเข้าใจนะผมกำลังพูดเรื่องการอธิษฐานจิต ท่านจะเชื่อหรือไม่ตาหรือไม่ก็ตามแต่ไม่ได้บังคับกันดังนั้น เมื่อคุณมาสนใจธรรมะคุณต้องสนใจแต่เรื่องทำอย่างไร ตายแล้วจะต้องไม่กลับชาติมาเกิดมันมีแค่นี้เองนี่คือเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนาที่ต้องการสอนกันนะครับท่านผู้เจริญครับ เอาละครับก็พูดมามากพอสมควรแล้วก็คืออยากกราบเรียนด้วยความเคารพว่า เอาอย่างนี้นะจะจบแล้วนะ อย่าลืมนะครับผมตั้งจิตอธิษฐานทุกวันดังที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับผมเองเนี่ยไม่ต้องบรรยายอะไรมากคุณดูผมก็รู้ว่าผมมีชีวิตความเป็นอยู่สบายของมหาเศรษฐี ผมไม่เคยขัดข้องอะไรอยากได้ได้ทุกอย่างนะครับนะครับ ขอทุกคน ที่รับชมคลิปนี้จงอยู่อย่างไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีความสุขและมีปัญญาเข้านิพพานชาตินี้เถิดนิพพานังปังสุขังดูความรักและเมตตานะครับสวัสดีครับ